สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ด ตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม ขาเฉพาะคู่ที่มันใจสดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้วันอาทิตย์ยังมีมาฝากสาม อี พี อี พี หนึ่ง สองคู่ศึกกัลโช่ อี พี สอง สองคู่ศึกลาลิก้า อี พี สาม สองคู่ศึกลีกเอิง และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี สอง ศึกลาลิก้าครับ อาราเบส โอซาซูน่า แอตมาดริดกับคาดิฟ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมและฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับ อาราเบสกับโอซาซูน่า แข่งขันกันตอน สามทุ่มสิบห้า อาราเบสต่ออยู่ที่เสมอต่อแค่น้ำ สองทีมจากครึ่งตารางล่างมาเจอกันครับ อันดับที่สิบห้ากับอันดับที่สิบสี่ พวกเขาลงเล่นไปแล้วเจ็ดเกมลีกเท่ากันเลย แล้วก็ชนะสอง เสมอหนึ่ง แพ้สี่เหมือนกัน มีเจ็ดคะแนนด้วยกันทั้งคู่ ต่างกันแค่ประตูได้เสียลูกเดียวครับ ในการวางอันดับ สิบห้ากับสิบสี่ตอนนี้ ลูกเดียวจริงๆ เพราะนั้นบอกเลยสูสีก้ำกึ่งสมแล้วที่ราคามีแค่น้ำ แต่อย่างไรก็ตามทีครับสองภูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับเจ้าบ้านอาราเบส ปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วนเลย ยืนอยู่กับโอกาสเสมอ เป็นเสียงข้างมาก สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเสมอ แต่ไม่กลัวโอซาซูน่า ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องทีมเยือนโอซาซูน่า แฮนดิแคปเป็นราคาเสมออาราเบส ในเลทนี้มีแค่น้ำก็จริงแต่เจ้าก็ยังยืนอยู่กับเจ้าบ้านอาราเบส และปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่งในช่องโอซาซูน่าทีมเยือน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ ยืนอยู่กับอาราเบสหรือไม่ก็โอกาสเสมอค่อนข้างชัดเจนโดดเด่น อยู่อาราเบสเป็นทีเด็ดตัวเน้นส่วนสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สอง ศึกลาลิก้าสเปนประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปแอตมาดริดกับคาดิฟ คู่นี้ไปแข่งขันกันตอนตีสองนะ แอตมาดริดต่อราคาอยู่ที่ลูกควบ สองทีมนี้อยู่ครึ่งตารางบนเหมือนกันนะครับแอตมาดริดอยู่อันดับที่ห้า คาดิฟอยู่อันดับที่เก้า การที่อยู่ครึ่งตารางบนด้วยกันทั้งคู่แสดงว่าผลงานของทั้งสองทีมมีความ ยอดเยี่ยมอยู่ไม่น้อย ไม่ใช่งานง่ายของทางบอลต่อแล้วก็ไม่ใช่งานง่ายของทางบอลรอง แอตมาดริด ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด หกเกม ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง มีอยู่สิบสามคะแนน ส่วนคาดิสเป็นทีมอันดับที่เก้าของตารางลงเล่นไปแล้วเจ็ดเกมลีก ปรากฏว่าชนะสองเสมอสามแพ้สอง มีอยู่เก้าคะแนน นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่องพูดูแฮนดิแคปเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกเชื่อใจแอตมาดริดปรับราคาลดลงหมดเลยโดยเฉพาะเจ้าบ้านแอตมาดริด เชื่อว่าแอตมาดริดจะชนะ เพราะช่องเสมอก็ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดครบถ้วน ช่องทีมเยือนคาดิสก็ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดครบถ้วน พูเลือกแอตมาดริด แฮนดิแคปลูกควบของแอตมาดริดเจ้าสี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบนต่อ และสี่เจ้า เดียวกันนั้น ก็ไปปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เชื่อว่าแอตมาดริดจะชนะและก็กินแฮนดิแคปได้ด้วย อยู่ต่อแอตมาดริดเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สอง ศึกลาลิก้า ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับ บทสรุปย้ำเตือนกันอีกครั้งนะย้ำกันอีกครั้ง สำหรับ อี พี สอง ศึกลาลิก้า คู่แรกอาราเบสกับโอซาซูน่าให้อยู่เจ้าบ้านอาราเบส คู่ต่อมาแอตมาดริดกับคาดิส ก็ให้ต่อแอตมาดริดเจ้าบ้านเช่นเดียวกัน ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ศึกกันโชและ อี พี สาม ศึกลีกเอิง รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ